ที่ ยี่สิบ ค่ะกับ Isuzu Mu-X ค่ะตัว New Active คันนี้ค่ะจะเป็น สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบรถเกียร์ออโต้ค่ะ รับกันเลขหมายมั่นใจมาแท้คันนี้ เค มีให้ค่ะต้นสิบมีให้ด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ Isuzu MU-X ค่ะ หนึ่งจุดเก้า Active ค่ะ ร้อยยี่สิบสอง เจ เอฟ สาม นะรับประกันเลขไมล์มาใส่ไมล์แท้แพ็กเกจออโต้สิบแคร์พับมีมาให้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น
เชิญค่ะ
หนึ่งท่านออนไลน์เปิดราคาลานได้มากกว่าใช้การซื้อตำราได้มากกว่าใช้ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเก็บราคาเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันราคาหน้าลานเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นค่ะห้าแปดดอลลาร์เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดแสนหกหมื่นนับหมื่นสองพันดอลลาร์สี่พันห้าร้อยพันห้าร้อยเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันเก็บราคาเจ็ดศูนย์เจ็ดสองพันเจ็ดสี่ค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันแปดพันแปดศูนย์ค่ะเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันสี่พันเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันราคาเป็นค่ะแปดแปดก็สู่เก็บราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันบาทสี่พันเก็บราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดเก้าหกเก้าแปดแปดแสนบาทแปดแสนบาทนับหนึ่งแปดแสนบาทนับสองแปดแสนบาทราคาลายสองพันเก็บราคาแปดแสนสองพันนับหนึ่งแปดแสนสองพันนับสองแปดแสนสี่พันบาทแปดแสนสี่พันนับหนึ่งแปดแสนสี่พันนับสองแปดแสนสี่พันบาทราคาลำและสามศูนย์หนึ่งห้าหกสู้ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะแปดหกแสนหกพันบาทแปดแสนหกพันบาทแปดแสนหกพันนับหนึ่งแปดแสนหกพันนับสองแปดแสนแปดพันบาทแปดแสนแปดพันนับหนึ่งแปดแสนแปดพันนับสองแปดแสนแปดพันบาทออนไลน์มาเลขสามศูนย์หนึ่งห้าหกสู้ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะแปดแสนแปดพันบาทค่ะนับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง สอง หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง สอง หนึ่ง นับสอง หนึ่ง สอง ตกลงขายที่ราคา แปดแสนแปดพัน บาท สามศูนย์หนึ่งห้าหก ค่ะ สามศูนย์หนึ่งห้าหก รถบาย แปดแสนแปดพัน บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ